ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ
พนันรักเกาะสวาท เขียนโดยชลณภัทร ให้เสียงโดย Souwanee ตอนที่ 6 หลังจากสร้างหนี้สินก้อนโตด้วยการเล่นที่สตาร์ไดมอนด์ผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ เขาและเพื่อนดีไซเนอร์ผู้รักการเสี่ยงโชค ก็ย้ายมาเล่นในบ่อนใจกลางกรุงที่เรียกว่า Lucky Paradise เพื่อหวังจะถอนทุนคืน ทว่ากลับสร้างหนี้สินเพิ่มขึ้นอีก 5 ล้านบาท
แกจะทำยังไงต่อไป ฉัน อยากตกลงกับแกสักเรื่องจะได้ไหม เรื่องอะไร
ภูมินเลิกคิ้ว
ฉันอยากยืมเงินอีก5 ล้านบาท แลกกับการที่ยายหวาต้องอยู่ที่นี่ หมายความว่ายังไง แกจะขายน้องสาวแกเอง เพื่อแลกกับเงินอีก5 ล้านงั้นเหรอ ไม่ใช่แค่5 ล้านหรอก แต่รวมถึงหนี้อีก10 ล้านที่ฉันยืมแกไปด้วย มันอาจจะดูเหมือนฉันเห็นแก่ตัวไปหน่อย แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือกจริงๆ ถ้าวันจันทร์หน้าฉันไม่เอาเงินไปให้ พวกมันต้องฆ่าฉันกับคุณแม่แน่ๆ ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆนะเว้ย ไอ้สี แกคิดดูนะว่า คุณพ่อฉันน่ะ อุปถัมภ์ครอบครัวยายหวากับน้าออนมาตั้งกี่ปี พอฉันกับแม่เดือดร้อน มันก็คงถึงเวลาแล้ว ที่ยายหวาจะต้องตอบแทนบุญคุณพ่อฉันสิ
สิ้นคำพูดของอินทนนท์ภูมินซึ่งกำหมัดระงับอารมณ์โกรธเอาไว้จนถึงที่สุดแล้ว ก็ปล่อยหมัดชกโครมเข้าครึ่งปากครึ่งจมูกของเพื่อนเกลอที่กลายมาเป็นเพื่อนสารเลวในสายตาของเขาเสียแล้ว จนทั้งคนทั้งเก้าอี้ล้มตึงลงกับพื้น ท่ามกลางสายตาของผู้คนภายในร้าน ซึ่งต่างมองมาด้วยท่าทีตระหนก
ไอ้เลวเอ้ย แกจะเลวได้ขนาดนี้ แกกล้าขายได้แม้กระทั่งผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นน้องสาวของแกเองเลยเหรอวะ แต่แกก็รู้ว่ายายหวาไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของฉันซะหน่อย ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แกก็ไม่ควรทำ เพราะยังไงคุณอินทวาเธอก็เป็นคน ไม่ใช่สิ่งของที่แกจะขายให้ใครก็ได้ ทำไม ดีไม่ใช่เหรอ ที่ฉันไม่ขายยายหวาให้คนอื่น แต่เลือกขายให้คนที่ชอบมันน่ะ แกยังจะมาพูดแบบนี้อีกเหรอ
ชายหนุ่มลุกจากเก้าอี้ ปราดเข้ากระชากคอเสื้ออดีตเพื่อนเกลอเอาไว้แน่น สายตาทั้งคู่จ้องมองดวงหน้าเต็มไปด้วยความขลาดกลัว ยังเห็นเป็นเพียงมดปลวกตัวหนึ่ง ที่เขาไม่ควรแยแส
แกไปเลยนะ เงิน10 ล้านที่เสียไป เพราะเพื่อนเลวๆอย่างแก ฉันจะถือว่าทำทานให้หมามันไป ส่วนเงินอีก5 ล้านบาท แกไปหามาใช้หนี้เองละกันนะ แล้วยายหวาล่ะ แกจะเอายังไง มันเรื่องของฉัน แกไปได้แล้ว แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะเว้ย ไม่งั้นฉันนี่แหละ จะเป็นคนจับตัวแกมาปน แล้วโยนให้ฉลามกินเองไป
ภูมินตวัดลั่นโดยไม่สนใจสายตาของลูกค้าในร้านเลยแม้แต่น้อย ดวงตาดำขลับทั้งคู่วาวโรดราวกับต้องการแผดเผาร่างอินทนนท์ให้มอดไหม้เป็นจุน กลับจากร้านอาหารกึ่งผับแห่งนั้นภูมินก็ก้าวผ่านห้องรับแขกของบ้านและเห็นอินทวากำลังนั่งดูข่าวภาคค่ำอยู่ และแม้ว่าหล่อนจะหันมามองเป็นเชิงถามหากภูมินก็ไม่ได้เอ่ยอะไรกับหล่อน ด้วยเขารู้ดีว่าตัวเองยังควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีพอและอาจเกรี้ยวกราดเอากับคนไม่รู้เรื่องอะไรด้วยอย่างหล่อน ชายหนุ่มจึงก้าวเข้าไปในห้องทำงานและโทรศัพท์เรียกเทวินให้มาพบเขา อินทวามองร่างสูงก้าวผ่านห้องนั่งเล่นเข้ามา ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยคำถามเมื่อแรกเปลี่ยนเป็นงงงวยเมื่อเห็นว่าเขากำมือแน่นท่าทีที่แสดงออกนั้นราวกับโกรธใครมาสักพันชาติหากเมื่อเห็นว่าเขายังคงนิ่งเงียบหล่อนก็ไม่กล้าถามได้แต่มองเจ้าของร่างสูงสง่าก้าวเข้าห้องทำงานไปเงียบๆอินทวานั่งดูข่าวจนจบข่าวบันเทิงท้ายข่าวภาคค่ำแล้วจึงปิดโทรทัศน์เข้านอน เช้าวันต่อมาอินทวาตื่นนอนแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวเตรียมโดยสารเรือข้ามฟากขึ้นฝั่งไปทำงานหากยังไม่ทันจะก้าวออกจากห้องนอนโทรศัพท์มือถือก็กรีดเสียงขึ้น หญิงสาวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสายแล้วก็ต้องชะงักดวงตาทั้งคู่เบิกกว้างริมฝีปากอ้าค้างเมื่อได้ยินเสียงซึ่งหล่อนจำได้แม่นว่าคือเสียงของผู้กำกับละครซึ่งหล่อนทำงานให้อยู่
คุณหวา ผมโอนเงินค่าจ้างงวดล่าสุดให้คุณแล้วนะ
อ้าวทำไมล่ะคะ ฉันยังเล่นไม่ครบไม่ใช่หรอ
ก็เมื่อเช้า คุณภูมินทร์คนพิเศษของคุณน่ะ โทรมาบอกผมว่า คุณบอกให้เขาโทรมาขอลาออกกับผม ผมก็ต้องโอนเงินงวดล่าสุดไปให้คุณสิครับ
เอ๊ะ แต่ฉันไม่ได้ หญิงสาวอึกอักทั้งงงทั้งสงสัยว่าหล่อนไปเป็นคนพิเศษของภูมินตั้งแต่เมื่อไหร่ เผลอไปตกลงกับเขาว่าจะลาออกจากงานตอนไหน ดังนั้นทันทีที่วางสายจากผู้กำกับละครหนุ่มได้ อินทวาก็เปิดประตูก้าวออกจากห้องนอน มาเดินตามหาเขาเสียทั่วบ้านและพบเพียงสมภพพ่อบ้านกำลังจัดโต๊ะอาหาร พี่สมภพจ๊ะเจ้านายพี่ไปไหนหรอ หญิงสาวถามน้ำเสียงสุภาพ เอ รู้สึกว่าเจ้านายจะยังไม่ออกมาจากห้องทำงานเลยนะครับ คุณหวา สมภพเงยหน้าขึ้นมาตอบ ขณะที่มือยังง่วนกับการจัดวางจานสะอาด กับช้อนพันด้วยกระดาษทิชชู่ลงกับจาน ขอบใจมากนะจ๊ะพี่ อินทวาว่าก่อนจะสาวเท้าก้าวเรื่อยๆไปยังห้องทำงานของเจ้านาย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องอาหาร หญิงสาวใช้ข้อนิ้วเคาะประตูบานไม้เบาๆรอกระทั่งเสียงทุ้มห้าวตอบรับอนุญาตมาจากหลังประตูบานนั้น หญิงสาวจึงหมุนลูกบิดผลักประตูเข้าไป เพียงแค่เห็นหน้าเขา หล่อนก็เริ่มไล่เบี้ยเอากับเขาแบบไม่ยอมอ้อมค้อม คุณไปบอกนายจ้างฉันแบบนั้นได้ยังไงอะรู้ไหมว่าฉันเสียหายแค่ไหน
เรื่องที่คุณลาออกจากงานสตันน่ะเหรอ
ชายหนุ่มเลิกคิ้วถาม ก็ใช่นะสิ อีกเรื่องคุณไปบอกเขาได้ยังไงว่าฉันเป็นคนพิเศษของคุณน่ะ
ทำไมจะไม่ได้เป็นล่ะ ก็คุณน่ะเป็นแขกพิเศษของผมจริงๆนี่
ภูมินตอบเรียบเรื่อย ภูมินตอบเรียบเรื่อยไม่สนใจท่าทีขึงโกรธที่หล่อนแสดงออกมาเลยแม้แต่น้อย แต่คุณก็ไม่ควรจะบังคับให้ฉันอยู่ที่เกาะนี่ด้วยวิธีนี้เลย ไม่รู้ล่ะ ยังไงวันพรุ่งนี้ฉันก็จะต้องกลับขึ้นฝั่งให้ได้
แล้วถ้าผมไม่อนุญาตล่ะ
เขาหันมามองตาหล่อน ด้วยแววตากร้าวจนหล่อนหนาวเยือกในหัวอก ฉันก็จะหนีไปให้ไกลจากที่นี่นะสิ หล่อนตอบเผลอเชิดหน้าขึ้นมองหน้าเขาด้วยแววตาท้าทาย
ทั้งที่พี่ชายคุณต้องการให้คุณอยู่ที่นี่นักหนางั้นเหรอ
ทำไมคะ ทำไมพี่อินถึงอยากให้ฉันอยู่ที่นี่ ทั้งที่คุณก็รู้ พี่อินก็รู้ว่าฉันยังมีงานที่ต้องเคลียร์ค้างอยู่ที่กรุงเทพ และฉันเองก็คงมาทำงานให้คุณที่นี่ไม่ได้ เพราะฉันรักงานสตันมาก เกินกว่าจะทิ้งมันได้ เราคุยกันเรื่องนี้แล้วไม่ใช่หรอคะ
ใช่
ชายหนุ่มพยักหน้ารับ
เราคุยกันเรื่องนี้จบแล้ว แต่ตอนนี้คุณคงไม่รู้ว่าอะไรมันได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่ชายคุณ ขายคุณให้ผมแล้ว เพื่อให้ผมยกหนี้ให้ และแถมเงินให้มันไปใช้หนี้พนันอีก5 ล้านบาทที่ลัคกี้พาราไดซ์
ไม่จริง หญิงสาวพึมพำเสียงแผ่ววิวคล้ายคนละเมอ ความจริงที่ได้รับรู้ ทำให้หล่อนรู้สึกราวกับโลกทั้งโลกถล่มลงตรงหน้า
คุณรู้เอาไว้นะว่าไอ้เพื่อนเลวมันก็แค่เห็นคุณเป็นสินค้าเป็นเครื่องมือตอบแทนบุญคุณที่พ่อมันอุปถัมภ์คุณกับแม่เท่านั้นเอง ไม่ได้รักคุณเหมือนน้องสาวแท้ๆอย่างที่มันแสดงออกกับคุณเลย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อินทวาพึมพำน้ำตาเอ่ออาบสองแก้มนวลโดยไม่รู้ตัว ความเจ็บปวดถาโถมเข้าซัดสาดหัวใจดวงน้อยอย่างรุนแรง เพียงครั้งเดียว หัวใจหล่อนก็แหลกสลายไม่มีชิ้นดีแล้ว แล้วคุณก็ซื้อฉันมาใช่ไหม หล่อนถามดวงตาคู่เรียวที่เคยใช้แววเด็ดเดี่ยวเจือด้วยความอ่อนล้าน้ำตารื้นขึ้นมาเต็มหน่วยตาและรินลงมาไม่ขาดสาย เปล่า ภูมินลุกจากโต๊ะทำงานเคลื่อนร่างเข้าหาหล่อนอย่างช้าๆแล้วเอื้อมมือขึ้นมาปาดน้ำตา บนสองแก้มหล่อนทิ้งไปอย่างทนุถนอม
เพราะผมไม่ได้อยากให้คุณมีค่าแค่สินค้าเหมือนที่มันคิด สำหรับผมแล้ว คุณมีค่ามากกว่านั้น เงิน10 ล้านที่เสียไปผมจะถือว่าทำทาน แต่เงินอีก5 ล้าน ผมจะให้มันไปหาเอง ให้มันรู้ซะบ้างว่าผลของการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนอื่นมันทำให้คนคนนั้นรู้สึกยังไง เจ็บปวดแค่ไหน
ฟังคำตอบของชายหนุ่มแล้วหญิงสาวก็ไม่แน่ใจเอาซะเลยว่าหล่อนควรจะดีใจหรือเสียใจกันแน่ที่ภูมินเกิดเห็นคุณค่าของหล่อนขึ้นมา แต่หล่อนก็ยังไม่รู้อยู่ดีละว่าเขาจะยังจ้างหล่อนเป็นบอดี้การ์ดหรือเปล่า ถ้าฉันรับปากจะทำงานกับคุณตอนนี้จะช้าเกินไปไหมคะ
ไม่หรอกเราจะเริ่มงานกันวันพรุ่งนี้เลย ผมขอจ้างคุณเดือนละ30,000 บาท แต่ไม่ใช่เพื่อใช้หนี้แต่เพื่อตัวคุณเอง
เขาย้ำหนักแน่นทั้งคำพูดและแววตา
ผมสัญญาว่าในระหว่างอยู่ที่บ้านผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดีไม่ต่างจากคนอื่นๆนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณคือคนของผม จนกว่าคุณจะตัดสินใจลาออกเอง
ขอบคุณนะคะคุณดีกับฉันเหลือเกินค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้เขาปาดน้ำตาทิ้งไปแล้วสูดน้ำมูกแรงๆดวงหน้างามเชิดขึ้นเช่นเดียวกับไหล่บางตั้งตรง ความทะนงเข้ามาแทนที่ความอ่อนแอในใจ ในเมื่อพี่ชายต่างมารดาไม่ได้ดีกับหล่อนและแม่เหมือนอย่างที่พ่อทำมาตลอด หล่อนคงไม่มีความจำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของอินทนนท์และคุณอินทิราอีกต่อไป นับตั้งแต่วันนั้นอินทวาก็กลายมาเป็นบอดี้การ์ดคนใหม่ของภูมินหล่อนติดตามเข้าไปทุกหนทุกแห่งเคียงบ่าเคียงไหล่เทวินผู้ช่วยคนสนิทของเขาและหัวหน้าที่เสมือนบอดี้การ์ด นอกจากหล่อนจะเป็นบอดี้การ์ดของเขาแล้วเขายังให้เทวินและคนของเขาช่วยกันพัฒนาฝีมือด้านศิลปะการป้องกันตัวให้หล่อนด้วยไม่กี่เดือนหลังจากนั้นอินทวาก็ได้พบความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองว่าหล่อนดูแข็งแรงขึ้นฝีมือการต่อสู้ของหล่อนก็เก่งขึ้นด้วยและวันนี้อินทวา ก็ได้ตามภูมินมาประชุมเครือข่ายผู้ประกอบการธุรกิจบ่อนคาสิโนที่ลาสเวกัส และทันทีที่การประชุมเสร็จสิ้นลง มิสเตอร์ฟิลฮาบราเฟอร์นักธุรกิจชาวเยอรมันก็ก้าวตรงเข้ามาหาภูมิน
ผมขอคุยกับคุณสักหน่อยได้ไหม
ได้สิครับ ชายหนุ่มตอบรับ ก่อนจะถูกเชื้อเชิญให้ขึ้นไปบนรถเบนซ์สีบรอนซ์คันหรูของมิสเตอร์ฟิลฮา โดยมีผู้ช่วยหนุ่มและบรรดาบอดี้การ์ดติดตามเป็นเงาตามตัว ครู่ต่อมารถเบนซ์สีบรอนซ์คันหรูก็แล่นมาจอดด้านหน้าภัตตาคารลังคิงฮีนซึ่งตั้งอยู่ที่ Four Seasons Hotel ฮ่องกง แต่เนื่องจากอยู่ในช่วงเวลากลางวัน และไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาระหว่างมื้ออาหาร ผู้คนจึงไม่ได้พลุกพล่านนัก มิสเตอร์ฟิลฮาเลือกที่นั่งมุมหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเป็นส่วนตัว พร้อมกับเชื้อเชิญให้ภูมินเข้ามานั่ง ขณะที่อินทวา เทวิน และบอดี้การ์ดอีก3คน ถูกจัดให้นั่งรวมกับบรรดาบอดี้การ์ดร่างสูงใหญ่อย่างชาวยุโรปของมิสเตอร์ฟิลฮา
ผมรู้มาว่าคุณเปิดบ่อนคาสิโนอยู่บนเกาะส่วนตัวใช่ไหม เท่าที่ผมรู้มาเกาะส่วนตัวของคุณเป็นทำเลที่ดีมาก บอกตรงๆนะว่าผมสนใจจะร่วมหุ้นกับคุณ
มิสเตอร์ฟิลฮาเริ่มต้นเจรจาธุรกิจของเขาโดยไม่อ้อมค้อม ขณะที่ภูมินนั่งฟังมาเฟียวัยกลางคน ชาวเยอรมัน สร้างแรงจูงใจให้เขาคล้อยตามอยู่เงียบๆ เท่าที่รู้มาจากภายนอก มิสเตอร์ฟิลฮาก็ดูเหมือนมีเครดิตดี เป็นที่นับหน้าถือตาของมาเฟียและนักธุรกิจแถบยุโรปอยู่หรอก แต่ด้านมืดของเขาเองก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงเจ้าของธุรกิจมืดอย่างบ่อนเถื่อน และค้ามนุษย์ข้ามชาติ ซึ่งเขาตั้งใจว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเบื้องหลังไม่ชอบมาพากลเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้น เขาคงต้องถูกชักนำให้ทำธุรกิจมืด บ่อนทำลายชาติทางอ้อมแน่ จริงอยู่ เขาอาจจะได้ชื่อว่าเป็นมาเฟีย ไม่ใช่พ่อพระ แต่เขาก็ไม่อยากทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อนทางอ้อม อีกอย่างการที่ชายหนุ่มมีมิสเตอร์เอริก มิคาเอล เป็นผู้ร่วมหุ้นคนสำคัญอยู่แล้ว แต่ทั้งมิสเตอร์ฟิลฮากับมิสเตอร์เอริกมีปัญหาขัดแย้งทางธุรกิจกันอยู่ ในฐานะคนกลาง จึงไม่อยากสร้างเรื่องราวให้บานปลายใหญ่โตมากขึ้นไปอีก ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ เขาน่าจะวางตัวอยู่ในฐานะคนกลางจะดีกว่า
ผมขอโทษด้วยนะครับ คุณฟิลฮา คือตอนนี้ผมยังไม่มีนโยบายเปิดรับผู้ถือหุ้นคนใหม่ครับ ผมเข้าใจครับ
มิสเตอร์ฟิลฮาตอบยิ้มยิ้ม ทว่าดวงตาสีอำพันกลับซุกซ่อนความโกรธเกรี้ยวเอาไว้ได้อย่างแนบเนียน คนอย่างเขาเจรจาธุรกิจกับนักธุรกิจจากทั่วทุกมุมโลก ดำเนินธุรกิจมากกว่าครึ่งค่อนชีวิตไม่เคยถูกปฏิเสธ แต่ชายหนุ่มคราวลูกคนนี้กลับกล้าปฏิเสธเขา ถ้าเขาไม่ได้ธุรกิจฟอกเงินใหม่ ก็อย่าหวังเลยว่าภูมินจะรอด